เรามาดูพลังของปั้มจุ่มขนาด 2 นิ้วนะครับ เป็นปั้มจุ่ม DC 24 โวลต์ 380 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ใช้แผง 230 วัตต์นะครับ เป็นแผงที่แตกนะครับ เป็นแผงที่แตกนะครับ มีรอยแคร็กนะครับ รอยแตก ที่ลูกค้าคัดออกนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือ แตกแบบนี้ก็จะไม่ขายให้ลูกค้านะครับ หรือถ้าขายก็จะเป็นราคาสินค้า มีตำหนินะครับ เหมือนกันนะครับ2แผงนะครับ มีรอยแตกค่อนข้างเยอะ นี่ครับ มีรอยแตก ผมก็เลยเอามาทำเป็นตัว แผงตั้งโชว์ นะครับ แต่ตั้งไว้เฉยๆเนี่ยก็ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็เลยเอาปั๊ม นะครับ ใช้แผง2ตัวนี้เป็นแผงสำหรับเทสปั๊ม ระบบ24นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั้มจุ่มขนาด2นิ้วนะครับ ขนาด2นิ้ว ปั๊มอยู่ข้างล่างไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นปั้มจุ่มขนาด2นิ้ว24 โวลต์ 380 วัตต์นะครับ ตามสเปคปั๊มเนี่ย คู่มือเขาบอกว่า ควรจะต่อแผง 250 ถึง 330 วัตต์นะครับ จำนวน2แผง นะครับ แต่อันนี้ผมใช้แผง 230 วัตต์นะครับ เป็นแผงที่มีปัญหาด้วย นะครับแผงที่แตก ก็ใช้2แผงก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า ถ้าซื้อปั๊มตัวนี้ไปเนี่ย แล้วแผงมันกำลังจะไม่พอหรืออะไรหรือเปล่านะครับ มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า ในช่วงที่แดด อ่อนนะครับ ในช่วงที่แดดอ่อน หรือว่ามีเมฆบังเยอะๆเนี่ย กำลังของปั๊มเนี่ยก็จะ drop ลงมานะครับ อาจจะไม่ได้ทำงานเต็มที่ของมัน อันนี้นะครับก็คือปริมาณน้ำ ที่ได้นะครับ ก็เต็มท่อ2นิ้วนะครับ ถามว่าตอนนี้ แผงเนี่ยมันเป็นแผงที่ แตกนะครับ กำลังไฟมันอาจจะผลิตได้ไม่เต็มที่ ก็ยังได้น้ำประมาณนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแผงใหม่ หรือแผงที่ มือสองตัวที่มันไม่ได้แตกไม่ได้มีปัญหาเนี่ย ปริมาณน้ำได้เยอะกว่านี้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปปั๊มกับสเปคของปั๊มกับสเปคของแผงตัวที่ใช้งานนะครับ ไว้ให้ลูกค้าในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ก็ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ถ้าจะให้ผมไปติดตั้ง ผมก็ยินดีที่จะไปติดตั้งให้ทั่วประเทศนะครับ ก็มีขา ประมาณนี้เลย แต่ขาที่ไปติดตั้งหน้างานเนี่ยจะยกสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ขาจะอยู่ที่ ด้านหลังเนี่ยจะสูงยกสูงอยู่60เซนนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ประมาณ30กว่าถึง40เซน เนาะแต่ถ้าไปติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ย ด้านหลังจะยกสูงอยู่ที่ประมาณ 1.70 เมตรนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ประมาณ 1.40 เมตรนะครับ เพื่อที่ สามารถเข้าไป นั่งพักหรืออะไรได้เลยนะครับด้านใต้แผง ก็ วันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับ เป็นทางเลือกใหม่นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการ สูบน้ำเข้าสวนหรือว่าสูบน้ำเข้าบ่อพักนะครับ หลายๆแปลงนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดระยองเนี่ยอยู่ใกล้กับคลองชลประทานซึ่งเขาจะปล่อยน้ำเป็นเวลา นะครับหรือว่าเขาจะปล่อยน้ำแค่บางช่วงเวลานะครับเราต้องการสูบน้ำเข้าสวน บางท่านเนี่ยก็ใช้เป็นพวกเครื่อง นะครับซึ่งต้องเติมน้ำมัน นะครับก็จะต้องมีค่าน้ำมันตามมานะครับแต่อันนี้ก็คือ ตอนที่ติดตั้งเนี่ยอาจจะใช้งบประมาณประมาณนึง แต่หลังจากนั้นนะครับก็คือมีแดดเมื่อไหร่ก็สูบน้ำฟรีได้ตลอดนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 087-881-1177 นะครับ เป็นการเลือกใช้พลังงานสะอาดนะครับ เพื่อทดแทนการใช้น้ำมันนะครับเพื่อประหยัดงบในการทำเกษตรแล้วก็ ช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ